ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นี่ก็กลับมาเจอกับผมอย่างเช่นเคยเลยนะครับ กับรายการบอลทบคบได้นะครับ บายน้องตุ่นนะครับ หรือว่าเซียนตุ่นน้อยนั่นเองนะ ก็จะเป็นรายการวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ ประจำวันว่ามีคู่ไหนเนี่ยที่น่าลงทุนน่าสนใจกันบ้างนะครับ ก็มาให้ทัศนะกันอย่างเช่นเคยนะ 3 คู่บอลทบบอลทวีนะครับผมคนไหนสนใจบอลทบบอลทวีนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเพจของน้องตุ่นน้อยด้วยนะครับ ก็ต้องเรียนผลของเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้ก็ให้ไว้ 3 คู่นะ3ไม้ก็ต้องบอกว่าวินอย่างเช่นเคยนะครับผมตั้งแต่ให้มานี่ก็วินมาทุกวันนะครับ คนไหนเนี่ยที่ตามกันมานะก็ต้องบอกว่ามีกินมีใช้กันเลยนะครับ ก็มาดูกันว่าวันนี้เนี่ยจะมีทัศนะคู่ไหนให้กันบ้างนะครับ วันนี้ก็มีมาฝาก 3 คู่อย่างเช่นเคยนะครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับ ไม้แรกก็เป็นฟุตบอลไชนีสซุปเปอร์ลีกนะทำการแข่งขันกันในเวลา 19 นาฬิกาตรงของบ้านเรานะครับ เป็นการพบกันระหว่างซานตงลู่หนึ่งนะครับผมเจอกับซางจิงจัวเอเวอร์ไบ FC นะคู่นี้นี่ก็เจ้าบ้านเป็นจ่าฝูงนะผลงานของพวกเขานี่ก็ถือว่าร้อนแรงนะครับผมชนะได้ 5 นัดจาก 6 นัดหลังสุดนะครับส่วนทีมเยือนเนี่ยเรียกได้ว่าแพ้ไปครึ่งตัวแล้วนะ6 นัดนี่แพ้ไป 3 นะครับชนะไป 2 Head to Head ที่เจอกันมานะครับก็เป็นเจ้าบ้านนะทำได้ดีกว่าทีมเยือนนะครับ2 นัดล่าสุดนี่ก็ตบไป 6-0 นะ เรียกได้ว่าชนะ 2-0 กับชนะ 4-0 นะครับถือว่าผลงานเนี่ยค่อนข้างเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะคู่นี้ก็เลยมองไปที่เจ้าบ้านนะครับผมซานตงลู่หนึ่งนะวันนี้นี่ก็จะเอาชนะทีมเยือนซางจิงจวงเอเวอร์ไบ FC ไปได้นะครับผมก็เป็นคู่แรกของประจำวันนี้ คู่ที่2นะครับก็เป็นฟุตบอลเช็คนะเป็นบอลถ้วยทำการแข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มตรงของบ้านเรานะครับเป็นการพบกันระหว่าง CSK U Her Skyboard นะเจอกับ FC Victoria Autogovic นะครับคู่นี้นี่ก็เจ้าบ้านนะผลงานของพวกเขาเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะครับเก็บชัยได้ 4 นัดจาก 6 นัดหลังสุด แล้วก็ทีมเยือนเนี่ยหนักไปทางแพ้นะครับผมแพ้ไป 4 ชนะ 2 นะ 6 นัดล่าสุด Head to Head ที่เจอกันมานะก็เป็นเจ้าบ้านนะครับทำได้ดีกว่านะเอาชนะไปได้ ทั้ง 4 นัดเลยนะครับผมโอ้โห4 นัดล่าสุดนี่เรียกได้ว่ายิงมาหลุดลุ่ยเลยนะ วันนี้เนี่ย โคจรมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็ขอมองไปที่เจ้าบ้านนะวันนี้เนี่ยก็จะทำได้ดีกว่าทีมเยือนนะเนื่องจากฟอร์มของพวกเขาเนี่ย ถึงจะนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ก็จริงนะครับแต่ว่าทีมเยือนเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าไม่เอาอ่าวเลยนะครับ Head to Head ที่เจอกันมานี่ก็เหนือกว่าอย่างชัดเจนคู่นี้ก็เลยขอมองไปที่ CSKA U Her Skyboard นะครับผมจะเปิดบ้านเอาชนะ FC Victoria Autogovic ไปได้นะครับก็เป็นทัศนะคู่ที่ 2 ประจำวันนี้ แล้วก็มาต่อกันที่คู่สุดท้ายประจำวันนี้นะครับ ก็เป็นฟุตบอลบราซิเลียนซีรีบีนะทำการแข่งขันกันในเวลาตี 2ของบ้านเรานะครับ เป็นการพบกันระหว่างเกรมิโอเอสโพติโวบราซิล RS นะครับ เจอกับคอริติบ้า PR นะ เจ้าบ้านนะครับผม เกรมิโอเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โหผลงานของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างย่ำแย่นะ ไม่ชนะใครมา 4 นัดรวดนะครับ แล้วก็เจอกับทีมเยือนเนี่ย4นัดหลังสุดก็ไม่ชนะคอริติบ้าด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าผลงานของทีมเยือนเนี่ยค่อนข้างจะผูกสัมปทานเอาชนะเจ้าบ้านไปได้นะ วันนี้เนี่ยโคจรมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ ถึงทีมเยือนเนี่ยผลงานของพวกเขาจะไม่ค่อยดีก็จริงนะครับ แต่เรียกได้ว่าผูกปีชนะขาดกันมานะบอลแพ้ทาง ก็เลยขอมองไปที่คอริติบ้า PR นะครับ วันนี้ก็จะเอาชนะเจ้าบ้านเกรมิโอเอสโพติเวอร์บราซิล RS ไปได้นะครับ นี่ก็เป็นทัศนะบอลทบบอลทวีของผมนะครับ3ไม้ประจำวันนี้ ก็ต้องบอกกับคุณผู้ชมทุกท่านนะที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ ก็ บอลทบนะก็เล่นไปทีละไม้นะครับ ไม้ไหนเข้าแล้วนี่ก็ move on ปิดไฟนอนได้เลยนะครับผมก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทัศนะบอล ท็อปครบได้นะครับ ถ้าครบไม่ได้นี่ก็จะเป็นแบบพี่ป้างนะ ก็ไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของน้องตุ่นน้อยด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ